สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับที่ Notre Dame Stadium นะครับในเกมกระชับมิตรนะครับนะครับพรีซีซั่นของเชลซีเกมที่ สอง แล้วนะครับ เกมแรกนั้นเสมอกับเล็กแซมมา สอง ประตูต่อ สอง นะครับ วันนี้นะครับเล่นกับเเซลติกนะครับก็พ่ายแพ้ไปให้ให้กับเซลติกไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ นะครับ ถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ รูปแบบเกมของเชลซีนะครับตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับกับเร็กแซมก็พยายามพยายามทำความเข้าใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าแท็กติกที่เอนโซมาเลสกาต้องการให้เชลซีเล่นนั้นคืออะไรกันแน่นะครับปรากฏว่าพอนันนี้ก็ยังคงใช้รูปแบบการเล่นเหมือนเดิมนั่นก็คือ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับ สาม สอง สี่ หนึ่ง ของเอนโซมาเลสกานะครับยังคงใช้อยู่แล้วเกมที่แล้วยังเหมือนจะทำได้ดีนะครับแต่พอมาเกมเนี้ยมาเจอกับเซลติกที่ผมผมว่านะมาตรฐานสูงกว่าเร็กแซมในเรื่องของเกมรุก ดังนั้นวันนี้เชลซีถูกทดสอบเต็มๆเลยครับและมันทำให้เราเห็นความสับสนในเกมรับของเชลซีเรียกว่า เรียกว่าทำตัวไม่ถูกก็ได้นะครับในเรื่องของเกมรับ อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเชลซีจะเข้าสู่ ซีซั่นใหม่นะครับในใน premierleague นะโดยการใช้กองหลังสามคนนะครับใช้กองหลังสามคนแล้วใช้แบ็คขวาอย่างตัวของริสเจมหุบเข้ามาอยู่ด้านใน ผมรู้สึกว่าการใช้ริสเจมหุบเข้ามาอยู่ด้านด้านในเนี่ยแล้วอยากได้ประโยชน์จากริสเจมในส่วนไหนผมว่าต้องการประโยชน์จากการออกบอลที่ดีของริสเจม แล้วก็ตัวของกุสโตด้วยนะครับแล้วเหมือนกับเป็นเป็นรูปแบบการเล่นที่เอนโซมาเลสกาต้องการให้เชลซีนั้นเข้าสู่ premierleague โดยรูปแบบการเล่นคือ สาม สอง สี่ หนึ่ง เพราะอะไรถึงต้องถึงต้องเข้าถึงถึงต้องใช้แท็กติกนี้ในการเล่นนะครับเพราะอย่าลืมอย่างที่ผมบอกไปว่าเชลซีนั้นมีฟูลแบ็กนะครับที่เก่งๆนะครับขวาเนี่ยมีกุสโตมีริสเจมซ้ายมีเบนชีเวลมีคูคูเรยา แล้วก็วันนี้เราได้เห็นทั้งสามคนเลยนะเซนเตอร์ของเชลซีนะครับไม่ว่าจะเป็นบาดีชิลนะครับตัวของโฟฟาน่าแล้วก็โควิลโควิลนี่จริงๆแล้วเขาเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะครับดังนั้นวันใดก็ตามที่ไม่ว่าจะเป็นตัวของเบนชีเวลที่ลงมาคือเกมที่แล้วครับเล่นกับเล็กแซมเราได้เห็นเบนชีเวลลงมาทำหน้าที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าต่อไปคูคูเรย่ามาผมว่าก็คงจะต้องเล่นในสไตล์นี้เหมือนกัน เวลาเล่นเกมรับนะครับจะเป็นยืนหลังสามโดยที่มี แบ็กซ้ายเนี่ยหุบเข้ามายืนเป็นหลังสามคน แต่สิ่งหนึ่งวันนี้ ที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกสับสนแทนนักเตะของเชลซีอย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาที่เล่นเกมรับอะครับตัวของ ตัวของริสเซมจะวิ่งลงไปนะครับทำหน้าที่เป็นแบ็คขวาทันทีรักษารูปแบบ shape ของเกมรับก็คือหลังสี่คน จะมีแบ็คซ้ายเป็นโควิลนะครับเซนเตอร์คู่กลางก็เป็นตัวของโฟฟาน่ากับตัวของบาดิชิล และแบ็คขวาก็กลายเป็นตัวของริสเจมนี่คือ shape เวลาที่ เชลซีเล่นเกมรับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันหายไปนั่นก็คือตรงกลางสนามครับ ตรงกลางสนามที่ริสเจมนั้นเคยปักหลักอยู่ครับและเล่นเป็นมิดฟิลด์แล้วพอเขาถอยตัวเองลงมาเป็นเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วพยายามรักษา shape เกมรับเนี่ยให้มันเป็นสี่คน หายนะเกิดขึ้นเลยครับพื้นที่ตรงกลางว่างแบบว่างจนไม่รู้จะทำอะไรคือทำอะไรได้มากมายเลยนะครับและหน้าที่ตรงนั้นอ่ะมันหนักเกินไปสำหรับราเวียนะครับที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วเขาจะทำยังไงครับเพราะเมื่อพื้นที่ที่ริสเซมรับผิดชอบอยู่มันหายไป ตัวเขา cover ไม่ทันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่เขารับผิดชอบมันก็มีเหมือนกัน ดังนั้นมัน overload จนเกินไปนะครับสำหรับเชลซี ประตูแรกที่เสียไปนะครับเป็นจังหวะที่เชลซีนั้นขึ้นมา แล้วแล้วแล้วที่สำคัญครับ รูปแบบเกมรับของเชลซีเนี่ยคือดันขึ้นมาเพื่อจะเล่นเอ่อเล่นดักจังหวะล้ำหน้ากับคู่แข่ง และแผงมิดฟิลด์สี่คนนะครับสี่คนไล่มาตั้งแต่มูดิกนะครับเอ็นคุนคู่นะครับเอ็นคุนคู่นะครับแล้วก็ตัวของเอ่อตัวของชูบูเมกาและทางด้านขวามาดูเอเก้สี่คนเนี้ยผมว่าต้องช่วยเล่นเกมรับด้วย แต่เราไม่ได้เห็นไอ้สิ่งเหล่านั้นจากสี่คนนี้เลยของเชลซีดังนั้น เวลาเล่นเกมรับมัน overload จนเกินไปคือรับหนักกันอยู่สี่คนเออห้าคนเท่านั้นเองนะครับหลังสี่แล้วก็ตัวของลาเฟียแค่คนเดียว วันนี้ในครึ่งแรกครับถ้าไม่ได้ลูกเซฟของซานเชสอ่ะผมว่าสี่ประตูนี้ไม่พอ คืออย่าง ครึ่งแรกเนี่ยจะจะ ที่ที่ที่ควรจะเป็นประตูของทางด้านเซลติกอ่ะผมว่าวันนี้เชลซีน่าจะเสียครึ่งแรกอ่ะ สี่ถึงห้า ประตูด้วยซ้ำไอ้จังหวะเซฟมหัศจรรย์ของโรเบิร์ตซานเชสนะครับ คือ คือคือโอ้โห ยิ่งโดยเฉพาะไอ้ไอ้ลูกจังหวะที่เขาพุ่งไปเซฟไอ้ลูกน่าจะเป็นจังหวะที่โอ้โหน่าจะเสียประตูจังหวะนั้นน่ะผมว่ายังไงก็ก็เป็นประตูของของเซลติกแต่ว่ายิงไปแล้วติดเซฟเขาพุ่งไปเซฟทันน่ะ และอีกสองครั้งอ่ะที่ผมว่าเน้นๆเลยนะที่ที่ควรจะเป็นประตูของเซลติกแล้วว่าติดเซฟของซานเชสดังนั้นเกมรับสับสนมากครับเกมรับของเชลซีวันนี้สับสนจริงๆเวลาที่เซลติกได้บอลแล้วทำเกมรุกเข้าใส่อ่ะตัวของลิสเจมไม่ได้ปักหลักอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะตัดเกมคู่แข่ง แต่เขาเลือกที่จะวิ่งลงไปรักษา shape ของเกมรับให้เป็นสี่คน ดังนั้นพื้นที่ตรงกลางมันหายไปเลยครับ และตัวของโอโกชุเอ่อชูโบเมกานะครับแล้วก็ตัวของเอ็นคุนคู่ไม่ได้ลงมา หรือแม้ตัวกระทั่งบูดิกแล้วก็มาดุยเก้ก็ไม่ได้ลงมาช่วยด้วย มันสับสนมากครับ เสียประตูแรกก็แล้วนะครับ ประตูแรกพอเสียไปแล้วนะครับ ตัวของโฟฟาน่าครับชูมือเลย นักเตะของเชลซีชูมือกันทุกคนเลยครับว่าพื้นที่ตรงนี้ทำไมมันเกิดขึ้น แม้กระทั่งกับตัวของบาเดชิลนะครับก็ คือคือเรียกเพื่อนร่วมทีมครับเรียกเพื่อนร่วมทีมให้ถอยลงมาช่วยด้วยนะครับ แต่นั่นผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นสิ่งที่มาเลสกาเอ่อได้ ได้บอกกับนักเตะของเชลซีเองหรือเปล่านะครับว่าเวลาที่เล่นเกมรับต้องเล่นยังไง แต่เวลาเกมรุกเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับว่าเวลาขึ้นทำขึ้นเกมรุกไปครับมิดเอ่อมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนนะครับเอ็นคุณคู่กับตัวของเอ่อชูวูเมกาจะเข้าไปในกรอบเขตโทษเพิ่มมิติในการเล่นในกรอบเขตโทษนะครับแต่เกมรับหายไป เกมรับของเชลซีวันนี้หายแบบ หายไปเลยอ่ะ และพอพวกเขาดันขึ้นมาสูงนะครับและถูกแก้ press ถูกแก้ง่ายๆเลยเพราะว่าบรรดามิดฟิลด์สี่คนนะครับปีกซ้ายอย่างมูดิกนะครับตรงกลางสองคนเอ็นคุนคู่แล้วก็ชูโวเมกาแล้วก็ มาดูเอเก้ไม่ได้ถอยลงมาบีบเกมเซลติกเลย เซลติกเคาะง่ายๆครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ออกไปทางด้านขวาอย่างเงี้ยเปิดเข้ามาเนี่ยเกียวโค เกียวโกนะครับขออภัยนะครับถ้าผิดขออภัยนะครับ หลุดเข้ามาเนี่ย เคียวโกขออภัยอ่าน่าจะถูกแล้วนะครับเป็นเคียวโกนะครับนักเตะของเซลติกเนี่ยหลุดเข้าไปยิงด้วยซ้ายบ้างล่อเป้าบ้าง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเชลซีผมรู้สึกว่ารูปแบบเกมรับของเชลซีไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นต่อให้วันนี้ไกเซโดลงมาทำหน้าที่แทนตัวของราเฟียผมว่ามันก็ไม่ต่างกัน ดังนั้น การเข้าสู่เอ่อ เอ่อซีซั่นนี้ของเชลซีอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาต้องการจะเล่นยังไงถ้ายังคงรูปแบบเกมแบบนี้อย่าลืมนะครับว่าลิสเจมอ่ะผมว่ายังไงแกก็เป็นตัวจริง ไม่ใช่ดาวรุ่งของเชลซีที่เพิ่งขึ้นมาหรือพยายามไม่ใช่ ลิสเจมยังไงก็เล่นเป็นตัวจริงครับแต่วันนี้เราจะได้เห็นลิสเจมเนี่ยหุบเข้ามาเล่นตำแหน่งตรงนี้สองเกมแล้ว สองเกมแล้วแล้วเกมมันเกมมันไม่ได้ดูดีเลยนะครับในในเรื่องของเวลาที่เชลซีนั้นเล่นเกมรับ คือเวลาที่ตัวของลิสเจมเนี่ยหุบตัวถอยลงมาเล่นเป็นรักษา shape เกมรับเป็นสี่คนนะครับจากสามคนเป็นสี่คนพื้นที่ของลิสเจมมันไม่มีใครเข้ามา cover ครับ ใครครับ และรูปแบบเกมของเชลซีมันเสียไปเลย จนกระทั่งเชลซีเสียลูกที่สองให้กับเซลติกไปครับ จนกระทั่งเราได้เห็นเลยนะว่าเอ่อ พอเรียกให้ให้เพื่อนลงมาช่วยอ่ะตัวของมูดิกครับถอยลงมายืนตรงตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรับด้วยซ้ำ ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ยืนในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรับ แต่มันแต่อย่างที่เราทราบกันดีมูดิกไม่ได้เป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ดีอยู่แล้วนะครับ พอมายืนตำแหน่งตรงนั้นก็แค่ยืนเฉยๆ พอบอลออกไปทางด้านขวา คนที่จะออกไปช่วยตัวของโควิลเนี่ยเอ่อ press คู่แข่งของ press เซลติกเนี่ยไม่มี มันก็เลยกลายเป็นโควิลที่จะต้องถ่างตัวเองออกไปพอถ่างตัวเองออกไปพื้นที่ตรงของโควิลก็โล่งเลยครับ กว่าที่ตัวของมูดิกจะเริ่มขยับเข้าไปปิดตรงนั้นน่ะมันช้าไปแล้วครับบอลเนี่ยจ่ายนำไปแล้วเซลติกหลุดเข้าไปแล้วก็เปิดเข้ากลางมาง่ายๆ tap in เข้าไปเป็นประตูครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเกมรับของเชลซี อย่างที่ผมบอกไปครึ่งแรกอ่ะเชลซีอาจจะเสียถึง สี่ถึงห้า ลูกด้วยซ้ำถ้าไม่ได้ลูก super save ของโรเบิร์ตซานเชส นั่นแหละครับ ครึ่งแรกจบลงไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ เริ่มเกมครึ่งหลังมา เชลซีก็ไม่วายครับ โดนเพิ่มไปอีกนะครับ โดนเพิ่มไปอีก สอง ประตูเหมือนเดิมเลยครับ รูปแบบรูปแบบ shape เกมรับมันมันไม่เกิดขึ้นจริงๆ เอากุสโต้ลงมาแทนลิเซมก็แล้วนะครับ มันเกมมันไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าบรรดานักเตะของเชลซีนั้นคือพยายามที่จะทำเกมรุกทั้งหมด เอ็นคุนคู่ได้บอลก็พยายามที่จะลากขึ้นไป ไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งตัวของเอ่อชูวูเมกา ในช่วงครึ่งหลังเป็นโอโกชุกูนะครับที่ได้ลงมาทำหน้าที่แทนก็เหมือนกัน ในช่วงเกมแรกนะครับที่เชลซีนั้นเล่นกับเร็กซ์แฮมนั้นยังได้เห็นการต่อบอลสั้นๆ ยังเห็นการคืนหลังอยู่บ้างนะครับ แล้วค่อยขยับเกมขึ้นมา แต่เกมเนี้ยดูแล้วเหมือนกับตั้งใจที่จะทำเกมรุกมากจนเกินไปเลยลืมรูปแบบการเล่นที่เชลซีผมว่าเกมที่พบกับเร็กซ์แฮมทำได้ดีกว่านี้นะ คือไปข้างหน้าไม่ได้เนี่ยก็คืนหลังมาแล้วก็เปลี่ยนเอาจากถ่ายจากบอลจากซ้ายเนี่ยไปขวา พยายามครองเกมครับ รอจนกระทั่งแนวรับของตัวเองเนี่ยดันขึ้นมาเกินครึ่งสนาม แล้วมาขึงเกมไว้ นั่นคือเกมในเกมแรกที่พบกับเร็กซ์แฮม ยังดูมีมีทรงการเล่นมากกว่าเกมนี้ แต่พอเกมเนี้ยถูกถูกทีมที่พอมีเกมรุกที่ดีอย่างอย่างเซลติกอะครับทำขึ้นมา เกมรับของเชลซีไปไม่เป็นเลยครับ และเสียในช่วงครึ่งหลังเสียเพิ่มไปอีกสองประตู มีทั้งจังหวะที่ผิดพลาดกันเองนะครับ ตัวของบาเดชิลนะครับ คืนหลัง คืนด้วยซ้ายแล้วไม่ดี น้ำหนักมันขาดไปก็ถูกโฉบเข้าไปยิง หรือแม้กระทั่งจังหวะที่นักเตะของเชลซีในเสียที่ลูกที่สี่ครับพยายามที่จะขึ้นไป press ปรากฏว่าบอลเนี่ยมันไปมันไปเข้าทางตัวของมาดูเอเก้ทางด้านขวานะครับ และตรงนั้นเนี่ยมีนักเตะของเชลซีก็คือโอโกชุกูอยู่พร้อมกับกุสโตนะครับ ยืน และตำแหน่งที่ตัวของมาดูเอเก้เนี่ยให้บอลมาตรงกลางมันคือที่ว่าง ปรากฏไม่มีใครวิ่งไปตรงนั้นครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าซ้อมกันมายังไงนะครับ กับไอ้จังหวะแบบนี้คือจะให้บอลไปในพื้นที่ว่าง หรือจะให้ไปที่ตัวผู้เล่นนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวของกุสโตนะครับก็พยายามชี้มือไปข้างหลังเหมือนกับตัวของโอโกชุกวูนะครับก็ชี้มือไปข้างหลังเหมือนกัน แต่มาดูเอเก้เลือกที่จะจ่ายมาตรงกลางพื้นที่ว่างตรงนั้นแหละแต่ไม่มีใครขยับเข้ามาก็ถูกตัดบอลไปได้พอตัดบอลไปได้ครับอย่างที่เราทราบ แนวรับของเชลซีเหลือไม่เยอะหรอกครับเหลือแค่ประมาณสัก สองสาม คนนะครับแล้วก็เป็นประเภทที่ขึ้นมาเนี่ยดันมาขึ้นมา press สูง press สูงจริงแต่ไม่ได้ press คนด้วย นึกออกไหมครับคือขึ้นมาเนี่ยแนวรับของเชลซีขึ้นมาจะขึ้นมาเป็นลายแต่ไม่ได้ขึ้นมาแล้วมาขึ้นมา press ใครสักคนหนึ่งเวลาที่เขาหลุดขึ้นไปอาจจะพยายามดึงอาจจะตัดเกมไม่ใช่แบบนั้น ขึ้นมาสูงจริงนะครับแต่ขึ้นมาเป็นลายเพื่อเช็คล้ำหน้า ดังนั้นเวลาที่โยนโดนตักบอลข้ามแนวรับไปอย่าลืมนะครับว่าแนวรับของเชลซีไม่ได้เร็วขนาดนั้นทั้งตัวของอาดาราบิโอโยบาดิชิล ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับไม่ได้เร็วที่สามารถที่จะวิ่งแข่งกับแนวรุกที่มีความเร็วของคู่แข่งได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า คือแผนการเล่นจริงๆของเอนโซ มาเลสกานั้นต้องการยังไงกันแน่หรือนักเตะอาจจะยังไม่เข้าใจแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ทั้งทั้งสองเกมที่ว่ามานี้นั่นก็คือตำแหน่งของริสเจมส์ที่ผมรู้สึกว่าเขา เขาเขาทำหลายหน้าที่เกินไป จากแบ็คขวานะครับหุบเข้ามาอยู่ทางด้านในเพื่อที่จะเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กับมิดฟิลด์ตัวรับอีกคนหนึ่งวันนี้ใช้ตัวของราเฟียนะครับยืนคู่กัน พอเวลาที่เล่นเกมรับอะครับตัวของลิสเจมก็จะถอยกลับมาเป็นแบ็คขวา จะเหลือมิดฟิลด์ตัวรับอยู่คนเดียวนั่นก็คือลาเฟีย และที่สำคัญนะครับทั้งบรรดามิดฟิลด์สี่คนที่ขึ้นไปเล่นเกมรุกไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายมิดฟิลด์เอ่อมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนตรงกลางแล้วก็ปีกขวาไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับครับ ไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับ มัน overload สุดๆเหมือนกันนะครับแล้วพอเล่นเกมรับอ่ะนักเตะของเชลซีสี่คนนี้ก็พยายามที่จะวิ่งเพื่อตัดดักจังหวะล้ำหน้าแต่ว่าวันนี้เซลติกเขาให้สั้นๆกันนะครับ ให้สั้นๆกันไม่ได้แบบว่า เออพยายามที่จะ cross บอลหรือพยายามที่จะยกบอลเนี่ยข้ามข้ามแนวรับของเชลซีอย่างเดียว มีลูกเล่นครับมีลูกเล่นแล้วรอแล้วรอดูจังหวะการเล่นของเชลซีแล้วก็ตัดได้เสมอ นี่คือความยอดเยี่ยมของเชลเอ่อของเซลติกดังนั้นเวลาที่เชลซีเข้าสู่เอ่อ PremierLeague จริงๆอ่ะผมว่าเจอนักเตะหรือเจอการเล่นแบบนี้จากทีมในพรีเมียร์ลีกเยอะแยะแน่นอนและอย่าลืมนะครับว่าเกมแรกของเชลซีก็หนักแล้วนะครับเขาต้องพบกับแมนซิตี้ และสิ่งที่จะต้องเล่นกับแมนซิตี้ก็ต้องเจอกับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ และบรรดาแนวรุกของของซิตี้ที่มีความเร็วไม่ว่าจะเป็นเอ่อปีกที่มีความเร็วอย่างโดกู ปีนี้ได้ซาวินโยเข้ามาด้วยมีความเร็วจัดเลย ผม ผมบอกเลยนะว่าถ้ายังเล่นแบบนี้ยังไงแนวรับก็ตามความเร็วของนักเตะของแมนซิตี้ไม่ทัน ดังนั้นต้องปรับแล้วครับ ยังโชคดีนะครับที่เชลซีนั้นยังคงมีเกมใน พรีซีซั่นเนี่ยยังเหลืออีกหลายเกม ยังต้องพบกับคลับอเมริกาพบกับแมนซิตี้นะครับโอ้โหเล่นกับทั้งเรอัลมาดริดเล่นกับอินเตอร์ด้วยนะครับสำหรับตัวของเชลซีดังนั้นยังคงมีเวลา ยังคงมีเวลาให้กับเอนโซมาเลสกาได้จัดการในไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะผมเชื่อว่าเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นกับเชลซี สิ่งสำคัญเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันคือเกมรับ คือรูปแบบการเล่นอ่ะมันเล่นได้ครับแต่ว่ารายละเอียดในเกมในการที่จะต้องเล่นเกมรับอ่ะมันคือยังไงต้องเล่นยังไง คือคือคือผมก็ยังอยากเห็นมูดิกกลับมาจริงๆนะแต่พอเห็นวันนี้มูดิกตำแหน่งคือ คือคือไปเลยกระเจิงเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกไปว่าหลังจากที่เชลซีอะครับเสียประตูแรกไปแล้วหลังจากนั้นอะถูกโหมกระหน่ำบุกเข้ามาหลุดหลุดบุกขึ้นมาเป็นหลุดบุกขึ้นมาเป็นหลุดแล้วนักเตะของเชลซีก็พยายามที่จะเรียกเพื่อนให้ลงมาช่วย มันกลายเป็นพอตัวของมูดิกเนี่ยลงมาช่วยโดยที่เขา เขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงกลับกลายเป็นว่าเขามายืนในตำแหน่งตรงที่ควรเขาคิดเองว่าควรจะยืนก็คือตรงตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็พลาดทำให้เสียประตูที่สองจากจังหวะลูกเตะมุมที่เซลติกนั้นเล่นลูกสั้นๆกันแล้วเคาะบอลกันไปกันมาจนกระทั่งมีช่องแล้วก็หลุดเข้าไปยิงแบบนั้นนะครับอย่างที่เราเห็นกัน น่าน่า มันต้องปรับหนักๆเลยนะครับสำหรับเกมของเชลซีเอาใจช่วยจริงๆนะคือ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปจากโปเชตติโนมาเป็นตัวของเอนโซมาเรสกานักเตะหลายๆคนที่เขานำเข้ามาผมว่าไม่ได้แย่และนักเตะที่เชลซีนั้นมีอยู่ในมือครับ มีแต่นักเตะเก่งๆจริงๆที่ผมอยากเห็นเขากลับมาแกร่งได้นะเชลซีเป็นทีมที่ดีนะครับมีนักเตะที่พร้อมจริงๆ เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับไกเซโด คอนเนอร์กาเลเกอร์ตรงมิดฟิลด์มีโคพาเมอร์ที่เล่นได้ดีมากๆอีก มูดิกนะครับเอ่อตัวของ เอ่อราฮีมเซอริงหรือแม้กระทั่งตัวของเอ่อนิโคลัสแจ็กสัน มาดูเอเก้โอ้โหพร้อมจริงๆพร้อมจริงๆนะครับบรรดาแนวรับเนี่ยก็เต็มไปด้วยนักเตะที่ผมรู้สึกว่าพร้อมจริงๆที่จะเป็น เป็นทีมที่ดีอ่ะผู้รักษาประตูก็เก่งทั้งคู่นะครับเปโตวิชกับตัวของเอ่อโรเบิร์ตซานเชสเก่งทั้งคู่จริงๆฤดูกาลที่แล้ว เราเราได้เห็นความความยอดเยี่ยมของนักเตะของเชลซีแล้วเหลืออย่างเดียวคือหลอมพวกเขาให้รวมกันแล้วก็มีแท็กติกที่มันทำให้พวกเขาอ่ะ เก่งได้ครับก็รอดูเหมือนกันนะครับแล้ว แม่ก็คาดหวังกับตัวของเอนโซมาเรสกาเหมือนกันนะครับว่าเข้ามาแล้วน่าจะพาด้วยระบบการเล่นที่ ที่ที่ทำได้ดีกับเอ่อกับเลสเตอร์ครับก็พอกลับเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แบบนี้มันมันก็นั่นแหละครับ ก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีกับเชลซีเหมือนกันแต่พอมาเล่นแล้วอะครับเกมมันมันกลับไม่ได้เป็นไปแบบนั้นเลย ไม่เป็นแบบนั้นเลยนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่างน้อยนะครับ ในวันเกมต่อไปของเชลซีนั้นจะเล่นในวันที่หนึ่งสิงหากับคลับอเมริกา และวันที่สี่จะเล่นกับแมนซิตี้ นั่นก็คือเป็นอีกเกมหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่ว่าจะได้เห็นเหมือนกันนะครับ ว่าเชลซีจะเล่นยังไง และพอเจอกับกองหน้าที่เก่งๆอย่างฮาแลนด์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ในวันนั้นนะ ก็ติดตามกันต่อไป เอาใจช่วยกันต่อไป ก็ผ่านมาสองเกมก็ต้องบอกว่าเอาใจช่วยกันหนักๆเลยนะครับ รูปแบบการเล่นยังยังดูสับสนมากนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับสับสนมากจริงๆสำหรับเชลซีนะครับ ในสองเกมปรีซีซั่นนี้ที่อเมริกานะ เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับ หนักๆเลยนะครับสำหรับแฟนๆของเชลซีนะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมอยากพูดถึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และสามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ